สบายดี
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 สบายด
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ีสวัสดีจ้า ทุกทุกๆคน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับบังออนและกะเอื้อยแพรว่าอีกแล้วจ้าทุกค
จ้าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นเอฟ
น โดย
ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเด้อ
แม่นแม่นและต่างประเทศเด้อจ้า
ที่สำคัญที่สุดก็อ่าสบายดีหรือว่าสวัสดี เอฟ ซี น้องบังออน
นี่น้องอ้อนจะมาสัมภาษณ์มาขอสัมภาษณ์เอื้อยแพรว่าเพิ่นเนาะ
แม่น
ในฐานะที่แบบเอื้อยแพรว่าเพิ่นนะไปรับชมรับฟังกะขอฝากแหน่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราสองคนแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจ
แม่นเด้อจ้าเด้ อเนาะ
ให้พวกเราเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะทุกๆคนเนาะ
แม่นขอขอบคุณหลายๆเด้อที่มาติดตามหมู่เราสองคนนะทุกคนเสียงหมู่เราก็สิ
จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าแม่น ขอบคุณทุกการติดตามเนาะ
แหบๆแหน่จักหน่อยนะทุกคน
แม่นแหบขนาดตอนนี้
เพราะว่าหมู่เรากินทุเรียนไปหลาย
อ่าในฐานะที่เอื้อยแพรว่าเนาะอยู่ไทยมาหลายปีเนาะอยากขอสัมภาษณ์เอื้อยแพรว่า แบบว่าเออในในสถานะตอนนี้ประเทศลาวเราเนาะ เงินกีบแบบเฟ้อแฮงมากมายมหาศาลนี่เอื้อยแพรว่าคิดแนวใดเนาะแล้วที่อยู่มากๆอยู่หลายปีแล้วคิดจั่งใดกับแบบข้าวของมันแพงขึ้นเรื่อยๆหั้นนะ
อืม
แล้วคิดว่าคุ้มบ่เราอยู่ไทยนี่นะทุกคน
โอ้
โดยโดย
คำถามเพิ่นก็หลายนะทุกคนนะ
แม่นหลาย
สงสัยสะแพรสิได้นั่งเว้าจนกระทั่งจบคลิปแล้ว <laughs> ทุกคนคะได้โปรดพินิจพิจารณาอย่าเพิ่งรำคาญอย่าเพิ่งเบื่อเสียงสะแพรนะทุกคนสะแพรจะขอเล่าเนาะอ่าเหตุผลที่น้องบังออนมันถามมาว่า
โดยโดย
สะแพรรู้สึกจั่งใดเนาะในการที่แบบว่าเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยหลายปีนะทุกคนแล้วก็รู้สึกจั่งใดกับสถานการณ์บ้านเมืองทางพ่อแม่พี่น้องคนลาวเนาะในช่วงอ่าข้าวของเครื่องใช้แพงแล้วก็
แม่น บ้านเมืองเราเนาะ
เงินกีบอ่าอืมเงินกีบก็เฟ้อนะทุกคน
อือฮึ
คือในช่วงระยะเวลานะทุกคนที่เฮ็ดงานเนาะคำถามน้องออนก็ดีเติบทุกคน ระยะเวลาที่สะแพรเฮ็ดงานดนทุกคนก็ถือว่าดีแหละ ดีที่ที่เรายังเฮ็ดงานอยู่ปัจจุบันนี้
โอ้แม่นแม่น
แม่นและดีที่ที่เรายังได้เฮ็ดงานนะเลยในขนาดช่วงแรกๆเนาะที่สาวแพรเฮ็ดงานนะทุกคนเงินมันบ่ได้เคยเฟ้อขนาดนี้เลย
เนาะ
เรายังคิดว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนลาวลำบากเลยนะ เออลำบากต้องยังบ่มีนะ
ลำ
ก็เจอแบบมาเจอแบบช่วงหนักแบบนี้แฮ่งหนักไปหนาพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยบ่อยากสิคิดเลยอะ
อืม และสิ่งสำคัญนะน้องออนที่หลายๆคนเว้าให้เราว่า เออหมู่เจ้าหั้นไปเป็นขี้ข้อยขี้ขาเนาะให้คนไทยจั่งซั้นจั่งซี้นะทุกคนหมู่เจ้าก็จะแม่นญ้องยอเขา ทุกคนสาวแพรจะบอกเลย ให้เจ้ามาหันเบิ่งณตอนนี้ ผู้ใดที่มาใช้แรงงานอยู่ประเทศไทยนะพ่อแม่พี่น้อง อย่าสู่ใช้คำว่าขี้ข้อยขี้ขานะทุกคนมันบ่สุภาพนะอันนี้คือต้องสะแพรแค่ยกตัวอย่าง
แม่น
ให้ฟังซื่อๆเนาะทุกคนที่คนอื่นที่เว้าให้เฮาค่ะ
โดย
น้องบังออน อยากจะบอกเลยว่าพวกที่เว้านั่นคือคิดผิด เพราะว่าผิดจังได๋พ่อแม่พี่น้องเฮามาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะเพิ่นให้เฮาได้อยู่ดีกินดีเนาะพ่อแม่พี่น้องแม่นและก็
โอ้ย เป็นคนในครอบครัวเลยอ่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดพ่อแม่พี่น้องนี่คือจังซี่นี่แหละแม่นเพิ่นเหมือนเหมือนเป็นคนในครอบครัวเนาะและสิ่งสำคัญที่สุดนะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นดูแลเฮาดี และในช่วงสถานการณ์แบบนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวแพรบอกเลยนะน้องบังออน น้องบังออนนี่ก็เฮ็ดงานเลิกดึกนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เลิกดึกสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มห้าทุ่มนะทุกคนบางมื้อก็สาม สี่ทุ่มเนาะสี่ทุ่มทุกคนเนาะบางมื้อแต่ว่าเพิ่นก็ยังแบบเออมีความสุขเพราะว่าเจ้านายใจดีนะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งก็แบบว่าฮักเจ้านายเพิ่นก็ฮักเนาะทุกคนเหมือนลูกเหมือนหลานนี่เนาะ ถึงเฮาสิเลิกดึกก็มีความสุขและการที่ว่าเพิ่นใส่แบบว่าให้เฮาแบบกินอยู่ก็ดีนะพ่อแม่พี่น้องนี่แหละเนาะทุกคนคือเหตุผลที่สาวแพรอยากเล่าเนาะเรื่องการเฮ็ดงานและคนที่เว้าให้เฮาหั้นบ่ต้องเว้านะทุกคนสาวแพรบอกเลยนะในสถานการณ์แบบนี้น้องบังออน
มีความสุข
ที่ว่าเงินมันเฟ้อนี่ถ้าผู้ใดที่ก่องานได้นะทุกคนให้ก่อให้แน่น
ก่อนแน่นๆแล้วเนาะ
แม่นผู้ใดที่เมื่อยให้อดทน <laughs> อดกลั้น
โอ้ยตอนนี้
และผู้ใดที่มีงานเฮ็ดคือหมู่เฮานะทุกคนให้ สู้ๆไปนะทุกคนทุกคนนะสาวแพรจะบอกเลยว่า สิ่งที่น้องบังออนถามสาวแพรอาจจะบ่ได้ตอบเบิดเนาะทุกคน แต่สาวแพรจะมาขอเว้าอีกเรื่องหนึ่งคือสาวแพรอยากจะเว้าเนาะอยากจะกระตุ้นพ่อแม่พี่น้องคนลาวที่เพิ่นมักเว้าให้หรือว่ามักบุลลีให้คนไทยเนาะว่าจั่งซั้นจั่งซี้สาวแพรจะบอกเลยว่าหมู่เฮาสองคนเอื้อยน้องนี่โชคดีเนาะน้องบังออน
แม่นโชคดี
โชคดีคือแนวใดทุกคน โชคดีขนาดเนาะบางคนที่คิดว่าโอ้ยเงินเดือนหมู่เจ้าแค่อ่า ล้านสองล้านกีบหนึ่งดอกเงินเดือนหลักหมื่นเพราะว่าทุกคนปัจจุบันนี้โอ้ no my god
เงินเดือนเท่าไหร่นะปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้เงินเดือนเท่าไหร่แปดล้านกีบพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ หาใช้ได้ทุกคนแปดล้านนะ
เบิ่งแม่เออ สาวแพรกับน้องบังออนหาไสได้พ่อแม่พี่น้องที่คนมักเว้าให้เฮาเนาะโอ้ยว่า หมู่เจ้าก็พากันไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยตั้งแต่น้อยเนาะจนใหญ่เนาะ
อ่ะอ่ะ
นะทุกคนคือมันเจ็บใจมากเจ็บใจตรงบ่องใดเจ็บใจตรงที่ว่าสาวแพรเป็นเอื้อยเนาะเป็นเอื้อยของน้องบังออน น้องบังออนน้องบัวนี่เนาะคนสาวแพรเป็นคนชักชวนดึงน้องบังออนมาเนาะทุกคนก็สิมีคนหลายๆเนาะแบบหลายๆคนที่ว่าอิหยังเว้านะทุกคนเว้าง่ายๆก็คือคนที่แบบว่าเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาเนาะทุกคนอันนี้คือสาวแพรบ่ได้เหมารวมเนาะคนที่แบบว่าเขามีฐานะเนาะทุกคนบ้านสาวแพรนะก็คือบ่ได้แม่นเบิดทุกคนดอกก็เป็นเฉพาะบางคนแล้วกันนะทุกคน
แม่นบ่ได้เจาะจงเด้อทุกคนเด้อ
อันนี้แม่นบ่ได้เจาะจงว่าเป็นทุกคนนะทุกคนเฉพาะบางคนเนาะ
เป็นบางคนเนาะ เป็นเพราะบางคน
ที่มักเว้าเนาะที่มักเว้าดูถูกหมู่เฮาสองคนนะทุกคนว่าเออ
แม่นดูถูกดูถูก
โอ้ยหมู่เจ้าก็ได้ไปเป็นแต่อ่าขี้คอยขี้ข้าเขาแหละอยู่ประเทศไทยหาเงินเฮ็ดเงินเดือนไปวันๆนั่นแหละเนาะ
ต้องคัดโทขี้เว้าอีหยังหลายๆอย่างเลย
เดี๋ยวหมู่เจ้าบ่ได้เฮ็ดงานหมู่เจ้าก็บ่ได้มีเงินอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้เนาะทุกคน แต่ผลสุดท้ายบางคนปัจจุบันนี้เป็นจั่งใดล่ะ นี่แหละเฮาควรภูมิใจในระยะยี่สิบปีที่ผ่านมาที่น้องออนถามว่าเอื้อยแพรู้สึกแบบใดบอกเลยว่าสาวแพมาใช้แรงงานอยู่ประเทศไทย สุดยอดความภาคภูมิใจเลยนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวแพอยากจะฝากเนาะ เอฟ ซี ของน้องบังออนทุกคนนะที่เพิ่นเป็นคนลาวหรือว่า พ่อแม่พี่น้องคนลาวเนาะที่เขามาใช้แรงงานเมื่อยก็ต้องอดทนนะเพราะว่าเพื่อวันข้างหน้าเฮาบ่รู้ว่าสถานการณ์มันสิเป็นแนวใดเฮาจงภูมิใจในทางที่เฮาเลือก
โดย
ทางที่เฮาเลือกคือหยังน้องบังออนรู้บ่ ก็คือทางที่เฮาเลือกที่เฮามาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยมาใช้แรงงาน
อ๋อ
แม่นนี่แหละคือทางที่เฮาเลือกเฮาจงภูมิใจอย่าสู่ไปน้อยใจในสิ่งที่คนอื่นเขาเว้าให้เฮานะทุกคน ปัจจุบันนี้นะทุกคนจากที่คนอื่นเขาดูถูกเฮาว่าโอ้ยเงินเดือนหมู่เจ้าแค่ สองสาม ล้านกีบนึง ข้อยเรียนจบแล้วข้อยแฮ่งได้เงินเดือนหลายกว่าหมู่เจ้าอีกบ่ได้เฮ็ดงานข้อยก็ได้เงินว่าซั่นนะทุกคนวันเสาร์วันอาทิตย์ข้อยบ่ได้ไปเฮ็ดงานข้อยก็ได้เงินเดือนว่าซั่นทุกคนปัจจุบันนี้โอ้ยเงินเดือนนะทุกคนแค่บ่กี่ล้านกีบผาดหมู่เฮาเงินเดือนนะ ปัจจุบันนะทุกคนเพิ่นเพิ่นเออเพิ่นก็ได้แค่
เกือบสิบล้าน
สองสาม ล้านกีบนะทุกคนปัจจุบันนี้นะ
อ่า
น้องบังออนนะบอกเลยคนที่เคยดูถูกเพิ่นให้ฟังไว้นะทุกคนคนที่เคยดูถูกน้องบังออนนะ ที่แล้วก็เว้าให้สะแพว่าสะแพแบบซักชวนน้องมาแบบใช้แรงงานมาเป็นขี้ข้อยขี้ข้าเขาให้ฟังไว้นะ ปัจจุบันนี้เนาะทุกคนเดือนหนึ่งหมื่นห้าถามว่าเงินเฟ้อขนาดใด เงินเฟ้อถึงขนาดว่า หนึ่งพันบาทแลกได้ห้าแสนหกสิบพันกีบทุกคน
โอ้
หมื่นหนึ่ง
คิดเอา
ได้ห้าล้านหกแสนพ่อแม่พี่น้อง
โอ้
และห้าพันนี่สันได้เท่าใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยห้าพันได้เท่าใด ห้าพันมันได้อีก ประมาณสองล้านกว่าทุกคนเกือบจะสามล้านรวมกันแล้วพอดีประมาณสามล้านรวมแล้วทุกคนหมื่นห้าได้เงินแปดล้านกว่านะทุกคน
โอ้
คิดเบิ่งนะเราจงภูมิใจนะน้องเอ๋ยนะ
คิดเอา
คนที่แบบว่าดูถูกสาวแพรกับน้องบังออนนะทุกคนให้ฟังคลิปนี้เลยและสาวแพรเนาะกับน้องบังออนต้องขอขอบคุณนะ
แม่นต้องขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆแม่นใจดี
พ่อแม่พี่น้องคนไทยและขอบคุณเจ้านายทุกคนทุกท่านที่เพิ่นให้การสนับสนุนและให้การแบบว่าช่วยเหลือเนาะอีต้นปานอาอีต้นอีดูสงสาร
โดย แม่นแม่น
หมู่เฮาสองคนเอื้อยไอ้น้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปเรื่องราวนี้ทุกคนมันอาจจะบ่เข้ากับเนื้อหามันอาจจะบ่เข้ากับคำถามมันอาจจะบ่เข้ากับประเด็นแต่สิ่งที่สาวแพรเล่ามาทุกคนมันเกิดจากความรู้สึกว่าในระยะยี่สิบปีที่คนมักจะดูถูกสาวแพรเนาะว่า จังซั้นจั่งซี้นะทุกคนและก็แถมดึงน้องมาบ่ให้น้องร่ำน้องเรียนเนาะ อยากจะบอกเลยนะทุกคนว่าคนนั้นหั้นให้มาเบิ่งหมู่เฮาจุดนี้ทุกคนและเฮาภูมิใจในการที่แบบว่าใช้แรงงานเพราะว่าพ่อแม่เฮาได้อยู่สุขสบายเนาะทุกคน
โอ้ย ตอนนี้
นี่แหละน้องบังออนนะช่วงสถานการณ์เงินเฟ้อขนาดนี้ทุกคนและคนที่แบบว่าดูถูกเฮาว่ามาเป็นขี้ข้อยขี้ข้านะ
แม่นแม่น
ให้เพิ่นฟังหมู่เฮาแล้วก็ให้เพิ่น จำขึ้นใจไปนะทุกคนว่าเฮาภูมิใจในสิ่งที่เฮาเลือกในทางที่เฮาเลือกเนาะและภูมิใจในจุดๆนี้ทุกคนเนาะ
แม่นภูมิใจหลาย
คลิปนี้นะน้องออน ที่น้องออนถามก็คือสิจบลงเพียงเท่านี้แหละ
โดยโดย
เพราะว่าเอื้อยแพรก็เว้าเบิดแล้วนะทุกคนน้องออนไม่ได้เว้านะทุกคน
อือน้อง
เพราะว่ามีแต่
บ่ได้เว้าหยังเนาะเพราะว่ามาสัมภาษณ์เอื้อยซื่อๆเนาะทุกคนเนาะ
อืมมาสัมภาษณ์สะแพรสะแพรก็ระบาย ความรู้สึกนะทุกคนจากใจเลยนะทุกคนนะคะ
แม่นแม่น
โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ
จั่งใดน้องออนกับเอื้อยแพรวาเนาะก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเนาะขอบคุณทุกการติดตามเนาะทุกให้ทุกให้ทุกคนที่ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์เด้อทุกๆคนเนาะ
อืม แม่นนะคะ แม่น แม่นทุกคนเนาะขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆและก็ที่สำคัญก็คือขอบคุณคนไทยขอบคุณประเทศไทยเนาะที่ให้แบบน้องออนกับเอื้อยแพรวาเนาะแม่นได้มาพึ่งพาอาศัยเพิ่นเนาะ
แม่น เอื้อยแพรว่าได้มาเพิ่งพาอาศัยเนาะ เพิ่งพาอาศัย บารมีของพ่อแม่พี่น้องคนไทยเด้อของชาวไทยทุกคนนะจ๊ะเด้อ
แม่นแม่น แม่น
พื้นแผ่นดินไทยขอขอบคุณหลายๆเด้ออันนี้คือขอบคุณจากใจทุกคน
ขอบคุณจากใจเลยบ่ได้
เพราะว่าหมู่เฮาเริ่มต้นจากศูนย์บ่มีหยังนะพ่อแม่พี่น้อง
บ่มีหยังเลยบ่มีหยังเลย
หม้อแห้งแตกกระโปก็บ่มีถ้วยบวงจ้องชามก็บ่มี
โอ้ย
โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้ละจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
โอเคโอเค ต้องขอจบคลิป โดย
Subscribe ให้น้องบังออน Channel แล้วก็สะแพรว่าก็ขอฝาก
เอื้อยแพรวานี่เด้อจ้าทุกคน
ไปเป็นกำลังแรงใจสะแพรว่านำเด้อจ้ะพ่อแม่ว่าคนโกเด้อจ้าเด้อไปแล้วสบายดีสวัสดีค่ะ
สบายดี สวัสดีค่ะบ๊ายบาย